วัยรุ่นน่ะเขาขับ FRR กัน
วัยรุ่นอย่างผมก็ขับ FRR
วันนี้เราวันที่บอร์ดดีนะครับผมเพื่อนำรถ FRR ตัวใหม่ เพื่อมาในส่วนของมา test นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเรื่องของตัวไฟ LED และกระจังหน้าตัวใหม่ด้วย วันนี้ผมจะมาบอกนะครับผมกับลูกค้าที่ออกรถเราไปครับว่า 3 ข้อหลักๆ ที่ลูกค้าชอบกันมาคืออะไร อย่างแรกครับคือกระจังหน้าตัวใหม่ครับผมทำให้ดูความทันสมัยมากยิ่งขึ้น 2. ไฟ LED ทำให้เรื่องของความสว่างไสวนะครับผมแล้วก็ 3 เรื่องของ กระจกด้านหน้าใหม่นะครับผมทำให้วิสัยทัศน์ของลูกค้าดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจในส่วนของตัวรถ FRR ตัวใหม่นะครับผมสามารถติดต่อที่ฝ่ายขายของอีซูซุสุพรภัณฑ์ทุกสาขาในชุมพรได้หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ
เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว